เธอบอกกับฉันว่าไม่มีทางที่เธอจะทิ้งฉันไป แต่เห็นเธออยู่กับเขาไอ้ฉันก็ไม่เข้าใจ และที่เคยบอกกับฉันตอนนั้นหมายความว่าไง จบสุดท้ายตัวเธอก็ลาไปกับคนที่เคยให้ใจคำว่ารักที่มอบให้กันอาจมีแค่ฉันที่มอบให้เธอ Baby girl you make me cry ที่เป็นแบบนี้มันก็เพราะเธอ ไปเธอไปเธอไม่ต้องรอเขามีพร้อมฉันก็ต้องยอม ต่อให้รักเธอมาแค่ไหนหากเธอกลับไปฉันคงต้องพอเธอบอกกับฉันมันก็แค่เคย ที่เห็นมันไม่ใช่เลย เธอไปกับเขาเจ็บช้ำเหลือเกินกลับกลายเป็นฉันที่ก็แค่เคยคำว่ารักที่เธอพูดมา ไม่จริงทั้งคำสัญญาถ้าหากวันไหนเธอมีน้ำตาก็โทษละกันฉันคงต้องขอลาเธอบอกกับฉันว่าไม่มีทางที่เธอจะทิ้งฉันไป แต่เห็นเธออยู่กับเขาไอ้ฉันก็ไม่เข้าใจ และที่เคยบอกกับฉันตอนนั้นหมายความว่าไง จบสุดท้ายตัวเธอก็ลาไปกับคนที่เคยให้ใจ
สุดท้ายเธอไปกับเขาคงลืมไม่คำว่าเรา ก็เรามันเป็นแค่เงาไม่มีตัวตนและคงเหี่ยวเฉาเธอบอกว่าเธอได้คิดถึงเขาก็เธอได้ทั้งน้ำตาก่อนเธอจะจากลา และไปหาคนเก่า คิดถึงเธอ ตลอดยิ่งขอความเมื่อเธอจะตอบแค่บอกเธอสบายดี ก็พอแล
เธอบอกกับฉันว่าไม่มีทางที่เธอจะทิ้งฉันไป
้ว
แต่เห็นเธออยู่กับเขาไอ้ฉันก็ไม่เข้าใจ และที่เคยบอกกับฉันตอนนั้นหมายความว่าไง จบสุดท้ายตัวเธอก็ลาไปกับคนที่เคยให้ใจ ฉันรู้ว่าเธอยังรัก เธอยังคิดถึงเขาไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาทักเธอมาเพราะเพียงแค่เหงาไปกับเขาคงดีกว่าฉัน อยู่ตรงนี้คงมีแค่ฝัน ให้เธอได้ทำตามที่หวัง ฉันจะคิดว่าเราไม่เคยรักว่าไม่มีทาง
เธอบอกกับฉันสุดท้ายเธอไปกับเขา
ที่เธอจะทิ้งฉันไป
คงลืมไม่คำว่าเรา
แต่เห็นเธออยู่กับเขาไอ้ฉันก็ไม่เข้าใจและที่เคยบอกกับฉันตอนนั้นหมายความว่าไงจบสุดท้ายตัวเธอก็ลาไปกับคนที่เคยให้ใจ
ก็เรามันเป็นแค่เงาไม่มีตัวตนและคงเหี่ยวเฉาเธอบอกว่าเธอน่ะคิดถึงเขาก็เธอได้ทั้งน้ำตาก่อนเธอจะจากลา และไปหาค
บอกกับฉันว่าไม่มีทางที่เธอจะทิ้งฉันไป
นเก่า คิดถึงเธอ
แต่เห็นเธออยู่กับเขาไอ้ฉันก็ไม่เข้าใจ
ตลอด
และที่เคยบอกกับฉันตอนนั้นหมายความว่าไงจบ
ก็ความเมื่อเธอจะตอบแค่บอก